นนี่โอ้โหเพียบเลยอ่ะมาดูครับ จอมดีเดือดรุ่น ก็ ทันเมื่อสักครู่นี้แหละครับภาษาเลยครับจากทั้งจตุเสียพีเสียโลมาดาวดังรุ่นพี่สไตล์เดียวกันเลยก็คิมครับนายทวัฒน์จันทิพย์27 ปีเท่ากันเลยครับนะครับ
เอาละครับเริ่มจะเปิดเกมแรกกันหนักๆแล้วนะครับในช่วงต้นยกดูว่ามัจจุราชนะเดินออกแข้งต่อยประเภทถอยหลังหกล้มด้วยกันตีแล้วครับขยับเข้าไปโอ้โหจอมเดชอะไรดีๆกันแน่ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาถูกอกถูกใจ สายโหดสายลุยแน่นอนครับทั้งคู่มาโอ้ยดู มาเอานี่ครับ แล้วต้องสอยฝ่ายละกี่เข็มครับพี่อาลี
ดูจังหวะออกอาวุธกันนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดออกกันหนักๆแรงๆมาดูนะครับว่าจับได้แล้วนะครับวงในโอ้ก็โดนไล่แขนแล้วก็สับทันที
3 มกราคมที่ผ่านมาครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณสรายุทธแก้วเผือกด้วยครับให้เกียรติเป็นผู้แทนในการมอบครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยบริษัทอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอขอบพระคุณครับ
โอ้สมการรอคอยเลยนะครับมวยคู่นี้ตามคาดจริงๆนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่เกมนี้เบียดสู้กันอย่างสนุกแน่นะครับเอาละครับจังหวะบวกหมัดบวกศอกแลกกันแบบใครดีใครอยู่ใครจะพลาดก่อนใครนะครับโอ้แต่ว่ามัจจุราชนี่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข้าอยู่นอกนี่ไม่ได้เลยครับโดนมาจังหวะบวกศอกกันเอาละครับเริ่มจะเห็นเลือดจากมัจจุราชแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหนี่นะครับแลกกันแบบใครยุบนิดเดียวนี่ เป็นเรื่องได้แล้วครับมวยคู่นี้
ครับโอ้ดูครับสถานการณ์ว่าแฟนๆบอกยันภาษามวยเจียนอยู่เจียนไปเดี๋ยวพอฟื้นขึ้นมานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหหลุดหลวมไม่ได้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่รอกันอยู่ทั้งคู่ขยับเข้าไปมัจจุราชต้องพยายามเบียดปล้ำในโอ้แต่ว่าจอมเดชก็มีศอกคอยบวกนะครับแล้วก็ออกได้หนักๆด้วยแม่นด้วยนะครับเอาละครับมัจจุราชโดนไปเยอะแต่ว่าหัวใจนะเกินร้อยอยู่แล้วนะครับพยายามจะบวกจะปล้ำในอย่างเดียว ดูจังหวะ การงัดศอกของจอมเดชโอ้โหมัจจุราชโดนนะครับแต่ว่ายังบวกอยู่นะครับ นี่แหละครับขยับเข้าไป ยุบนิดเดียวนี่เป็นเรื่องนะครับทั้งคู่นะครับต่างฝ่ายนี้ต่างโดนด้วยกันแล้วครับ
นี่แหละครับ มาเป็นต้นแบบเลยครับที่น้องๆนักชกรุ่นหลังนี่ต้องดูเลยครับมาประเภทใจ โอ้โห เต็มร้อยนี่ประมาณ 200% ด้วยกันทั้งคู่เลยโอ้โหมัจจุราชเด้งไป มาจอมเดชจอมเดชแบบยัดโอ้ยดูครับบวกแลกกันแบบนี้มามีหลับมีหล่นไหมครับโอ้ยไปยกสองดูครับโอ้โห หวาดเสียวหวาดเสียวหมดยกสองพักแป๊บเดียวครับ โตโยต้าเคมอเตอร์ครับพร้อมด้วย CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารผลิตภัณฑ์ CP True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ DTAC ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02
แทงสู้เหมือนกันแล้วก็มีหมัดมีศอกดูจังหวะบวกกันนะครับต่างฝ่ายต่างโดนเลยนะครับหน้าเสียวไส้เลยนะครับโดยเฉพาะศอกนี่นะครับดูลูกขวางของมัจจุราชโอ้โห อาศัยจังหวะชกตั้งรับนะครับแต่ว่ามีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดไอ้ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
เขาบอกยิ่งโดนก็ยิ่งเดินยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับโอ้โหเอา ลูกนี้หักล้มไปโอ้ย
จอมเดชก็ อาศัยจังหวะนะครับชกในเกมตั้งรับมีลูกดักแทงแล้วก็แข้งซ้ายออกได้หนักๆมัจจุราชไม่สนนะครับพยายามจะเบียดจะปั้มในโอ้โหในนี่ชัดเจนกระซวกมาแต่ละเม็ดกาดนี่ไม่ตกเลยนะครับรู้ว่าจอมเดชนั้นมีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่โอ้แข้งขวามัจจุราชโดนเกี่ยวแล้วก็ล้มลงไปอีกแล้วนะครับ
อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
3 ยกที่ผ่านมานะมีแข้งดูว่าจอมเดชชกในเกมตั้งรับไม่ปะทะด้วยนะครับบัดหน้าคอยแย่ไว้แล้วออกแข้งขวาโอ้โหแล้วก็บิดเหลี่ยมแน่นอนมัจจุราชนั้นหัวทิ่มลงไปเหมือนกันนะครับเอาละครับมาดูนะครับว่าจังหวะนี้จอมเดชก็มีหมัดมีศอกมีแข้งมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับมัจจุราชไม่สนเบียดโอ้ยโดนศอกอีกแล้วนะครับจอมเดชไม่ปะทะด้วยแล้วครับมาถึงตอนนี้นี่ไหนก็พยายามจะกดแขนไล่แขน แทงแล้วก็ขาเอาไว้
โอ้นี่ครับยกสี่ว่าโดนเกี่ยวล้มลงไปไม่เป็นไรครับโอ้วิ่ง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 เลยครับวิ่งมัจจุราชนี่ครับมาแต่ว่าที่สำคัญอย่าไปเปิดหน้ารับศอกเพิ่มครับ
โอ้โดนย้ำลงใกล้เคียงกันอยู่นะครับยังบ้าเลือดแล้วนะครับตอนนี้มัจจุราชพยายามจะเบียดจะชนจอมเดชชกในเกมตั้งรับขยับนี่นะครับมีศอกมีแข้งคอยสกัดเอาไว้ตลอดนะครับโอ้มัจจุราชนี่ก็โดนเยอะแต่ก็ยังแข็งใจนะครับยังแข็งแรงนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้เสียงเชียร์นี่ลั่นสนามแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับ
โอ้โห ดูครับมา ทั้งสองลูกทางเลยครับมามัจจุราชนี่ก็เสียโล้นเสียพีจ่าโต๊ะมา50,000เบื้องต้นโอ้โหดูมาน้ำเงินมัจจุราชมาพอรู้ครับมาเดินช้านี่เดี๋ยวจอมเดชแกมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้โหคู่นี้มาสุดมันจริงๆครับ
โอ้วงนอกนี่ดูว่าจอมเดชก็ ออกแข้งแทงเข่าต่อยหมัดได้ดีนะครับแต่วงในพอมัจจุราชจับได้นี่โอ้ดูว่าแข็งแรงนะครับเอาแล้วครับนอกกันในชัดเจนแล้วนะครับมาถึงคู่นี้เบียดเข้าไปเอาจอมเดชก็พยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเกมนี้เร้าใจนะครับ ขยับต่อเนื่องเบียดเข้าไปจอมเดชก็นี่นะครับโอ้มีหมัดมีศอกแล้วก็โต้หนักๆด้วยนะครับดูนะครับจังหวะอาศัยหลักเหลี่ยมเข้าสู้แล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
มันแบบนี้นี่เองครับต่างศึกต่างสายแล้วเอาดาวบูโคจรมาเจอกันครับโอ้โหดู ธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ 028008000 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตากระต่ายพร้อมด้วยแอนตาซินครับแอนตาซินนี่ผู้สนับสนุนหลักของมัจจุราชเลยครับเข็มละ500 บาทโอ้ยตอนนี้เดือดแล้วครับ
มัจจุราชก็ยังลุยเหมือนเดิมนะครับมีหมัดมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในเอาดูว่าจอมเดชเองก็จะไปรับไม่ได้ต้องขยันโต้ด้วยนะครับปิดโอ้โห ปิดจะแทงลูกนี้สวยเลยนะครับมัจจุราชเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดจะชนตกใจไม่ได้ยุบย่นไม่ได้นะครับจอมเดช
โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเสียบเข่าวิ่งยกเข่าอย่างเดียวครับมัจจุราชอ้าวทันไม่ทันครับ2 นาที 13 วิจอมเดชนี่ก็ตอนนี้ตีหัวเข้าบ้านอ้าวเตะซ้ายมัจจุราชติดตัวตีได้ไหมโอ้ตอนนี้อัดฉีดมีทั้งคู่ครับอ้าวโอ้โหตอนนี้วิ่งวิ่งอ้าวเวทีจะแคบหรือเวทีจะกว้างอ่ะมาตั้งไว้มีศอกด้วยครับจอมเดชบวกโอ้โหแม่ต่อยเชือกสั่นเลยครับ
โอ้โห แม่เมื่อกี้ขับระยะผิดไปหน่อยโอ้ยโอ้ยตอนนี้แม่วุ่นวายเลยครับภายในเวทีมวยนานาชาติรังสิตครับแม่อาจจะเฉือนกันมาดูครับ มาดูให้ทันดูให้ทันครับทั้งคู่ออกอาวุธโอ้ยมาเอานี่ครับจอมเดชน้ำเงินแดงมัจจุราชเสียบเข้าไป
โอ้โหจอมเดชพยายามจะออกแข้งแล้วก็ขวางเอาไว้แต่มัจจุราชนั้นชนอย่างเดียวนะครับไม่สนใจนะครับโอ้พยายามเวลายังเหลือนะครับอีก1 นาทีเศษๆนะครับทีมงานก็สั่งเดินหรือว่าจอมเดชก็ยุบย่นหมดเหมือนกันนะครับแต่ยังแข็งใจนะครับมีโต้อยู่ตลอดครับ
โอ้โหอาวุธมวยสวยนะครับจอมเดช เอาเตะหลุดมาไปพาดเชือกเส้นบนเลยครับผ่านไม่ผ่านครับอีก1 นาทีครับไม่อยากให้พอนะครับอยากจะทำอะไรต้องรีบทำครับเดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับอ้าวตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
มาเดี๋ยวดูครับโอ้โห
ทางไหนนะครับท่านที่3รวบรวมคะแนนแล้วก็หันมาชูมือให้ มัจจุราชโอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเร้าใจเลยครับ